สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ คาบนี้นะคะกลับมาพบกับครูเอิร์นในรายวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในบทที่ หก เรื่องเศษส่วนเหมือนเดิม และในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน ซึ่งเราได้เรียนกันมาแล้วว่าเศษส่วนคืออะไร เศษส่วนเป็นอย่างไร และเราสามารถทำเศษส่วนให้เท่ากับเศษส่วนอีกเศษส่วนหนึ่งได้อย่างไร วันนี้เราก็จะมาลองเปรียบเทียบกันดูว่าแล้วเศษส่วนที่กำหนดให้สองจำนวนนี้เศษส่วนไหนมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากัน เราจะต้องดูอย่างไร เพราะฉะนั้นเราไปดูในบทเรียนวันนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เดิมเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วน กรณีที่ตัวส่วนเท่ากันก่อน นักเรียนยังจำได้ไหมคะ ว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เราจะเปรียบเทียบได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนะคะ เราสามารถนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลย เช่น มาดูตัวอย่างที่หนึ่งไปพร้อมๆกับครูนะคะ เศษสองส่วนสามกับเศษหนึ่งส่วนสาม ให้เรานำตัวเศษมาเปรียบเทียบกัน ตัวเศษก็คือตัวที่อยู่ด้านบน เศษของจำนวนนี้ก็คือเศษสอง และเศษของจำนวนนี้ก็คือเศษหนึ่ง จากนั้นให้เรานำสองกับหนึ่งมาเปรียบเทียบกัน สองมีค่ามากหรือน้อยกว่าหนึ่งคะ มีค่ามากกว่าหนึ่ง ถ้าสองมีค่ามากกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเศษสองส่วนสามก็จะมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสามด้วย เราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าลงไป อ่า ยังจำได้ไหมคะ งั้นเรามาดูตัวอย่างที่สอง เศษห้าส่วนเจ็ดกับเศษหกส่วนเจ็ด ให้ดูที่ตัวเศษ ตัวเศษอันนี้ก็คือห้า และตัวเศษจำนวนนี้ก็คือหก ห้ามีค่ามากหรือน้อยกว่าหกคะ ห้ามีค่าน้อยกว่าหก เพราะฉะนั้นเศษห้าส่วนเจ็ดก็จะมีค่าน้อยกว่าเศษหกส่วนเจ็ด เราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าลงไป ข้อที่สาม เศษเก้าส่วนสิบสี่กับเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ พิจารณาที่ตัวเศษก็คือเศษเก้าและเศษสิบเอ็ด เก้ากับสิบเอ็ด เก้ามีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าสิบเอ็ดคะนักเรียน เก้ามีค่าน้อยกว่าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเศษเก้าส่วนสิบสี่ก็จะมีค่าน้อยกว่าเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ เราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าลงไป จำนวนสุดท้าย เศษสิบห้าส่วนสิบเก้ากับเศษสิบสามส่วนสิบเก้า พิจารณาที่ตัวเศษ ก็จะมีเศษสิบห้ากับเศษสิบสาม สิบห้าน้อยกว่าหรือมากกว่าสิบสามคะ มากกว่า เพราะฉะนั้นเศษสิบห้าส่วนสิบเก้าก็จะต้องมากกว่าเศษสิบสามส่วนสิบเก้านั่นเอง เป็นยังไงคะ ยังพอจำกันได้ใช่ไหมคะนักเรียน โอเคค่ะ งั้นครูไปต่อนะคะ แล้วถ้าครูบอกว่าให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษสองส่วนสามกับเศษสามส่วนเก้า ครูอยากรู้ว่าสองจำนวนนี้จำนวนใดมีค่ามากกว่ากัน นักเรียนสามารถตอบครูได้ไหมคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเศษส่วนสองจำนวนที่ครูกำหนดให้มีส่วนเป็นอย่างไรกันคะ มีอันนี้คือส่วนสามและอันนี้คือส่วนเก้า จะเห็นได้ว่าส่วนมันไม่เท่ากัน ถ้าส่วนไม่เท่ากัน เราก็ไม่สามารถนำเศษไปเปรียบเทียบกันได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูมีวิธี วิธีของครูก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันแบบนี้นะคะ เราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน แล้วจึงนำเศษมาเปรียบเทียบกัน ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูในบทเรียนวันนี้กันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบเศษสองส่วนสามกับเศษสามส่วนเก้า ก่อนอื่นเรามาดูเศษส่วนสองจำนวนนี้ จะเห็นได้ว่าส่วนสองจำนวนนี้เป็นอย่างไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนสองจำนวนนี้ไม่เท่ากัน ส่วนนี้คือสามและส่วนนี้คือเก้า เพราะฉะนั้นเราจะเปรียบเทียบกันได้ เราต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน โดยครูมีวิธีมาให้นักเรียนดูวันนี้สองวิธี นักเรียนลองดูตามครูนะคะ วิธีคิดที่หนึ่งนะคะ ครูจะทำให้เศษสองส่วนสามนี้มีส่วนเท่ากับเก้า โดยการทำให้ส่วนสามมีค่าเท่ากับส่วนเก้า ครูจะต้องทำอย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ครูจะต้องหาจำนวนนับมาคูณกับสามเพื่อให้ได้เท่ากับเก้า โดยครูจะใช้จำนวนนับนั้นคือจำนวนอะไรคะ จำนวนอะไรที่มาคูณกับสามแล้วได้เท่ากับเก้า ใช่แล้วค่ะ ครูจะต้องนำสามมาคูณทั้งเศษและส่วน จะได้เศษสองคูณสามส่วนด้วยสามคูณสาม สองคูณสามเท่ากับหกและสามคูณสามเท่ากับเก้า ดังนั้นครูก็จะได้ส่วนเก้าเท่ากับอีกเศษส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ อ่า เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เรามาเปรียบเทียบกันได้หรือยังเอ่ย นำมาเปรียบเทียบกันได้แล้ว โดยการนำเศษหกส่วนเก้ามาเปรียบเทียบกับเศษสามส่วนเก้า ถ้าส่วนเท่ากันแล้วให้เราพิจารณาจากตัวเศษก็คือตัวข้างบน หกกับสาม หกมีค่ามากหรือน้อยกว่าสามคะ หกมีค่ามากกว่าสาม เพราะฉะนั้นเศษหกส่วนเก้าก็จะมีค่า มากกว่าเศษสามส่วนเก้าด้วย แต่ว่าโจทย์เขาไม่ได้ถามว่าเศษหกส่วนเก้าเป็นอย่างไรกับเศษสามส่วนเก้า แต่เขาถามหาว่าเศษสองส่วนสาม เป็นอย่างไรน้อยกว่าหรือมากกว่าเศษสามส่วนเก้า เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเศษหกส่วนเก้านี้มีค่าเท่ากับเศษสองส่วนสาม เราก็เปลี่ยนจากเศษหกส่วนเก้า ให้เป็นเศษสองส่วนสามแบบนี้ เนื่องจากเศษสองส่วนสามกับเศษหกส่วนเก้ามันเท่ากัน เราก็จะได้ว่า เศษสองส่วนสามก็จะมากกว่าเศษสามส่วนเก้าด้วย เราก็ตอบว่าเศษสองส่วนสามนะคะ มากกว่าเศษสามส่วนเก้าแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือวิธีที่หนึ่งคือวิธีการหาจำนวนนับมาคูณ กับตัวส่วนและตัวเศษเพื่อให้ได้ส่วนเท่ากับอีกจำนวนหนึ่ง และวิธีที่สอง วิธีนี้นะคะ ครูจะเปลี่ยนให้ส่วนเก้ากลายเป็นส่วนสาม ครูจะต้องทำอย่างไร ครูจะต้องนำจำนวนนับหนึ่งจำนวนมาหารเก้าเพื่อให้ได้เท่ากับสาม และจำนวนนับนั้นคือจำนวนอะไรคะ จำนวนนับนั้นก็คือสาม เพราะฉะนั้นครูจะต้องนำสามมาหารทั้งเศษและส่วน จะได้เศษสามหารด้วยสาม ส่วนเก้าหารด้วยสาม สามหารด้วยสามเท่ากับหนึ่ง และเก้าหารด้วยสามเท่ากับสาม เราก็จะได้ส่วนสามเท่ากันแล้ว เมื่อส่วนเท่ากัน เราก็จะเปรียบเทียบกันได้แล้ว โดยการนำเศษสองส่วนสามมาเปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสาม เมื่อส่วนเท่ากันเราก็พิจารณาที่ตัว เศษ อันนี้เป็นเศษสอง อันนี้เป็นเศษหนึ่ง สองมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งคะ มากกว่า เพราะฉะนั้น เราจะได้ว่าเศษสองส่วนสามก็จะมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสาม อ่า ต่อไปเราก็เปลี่ยนจากเศษหนึ่งส่วนสาม ให้ตามที่โจทย์ต้องการถาม ก็คือโจทย์เขาถามหาว่าเศษสองส่วนสามมากกว่าหรือน้อยกว่าเศษสามส่วนเก้า แต่ตอนนี้เรารู้ว่าเศษสองส่วนสามมันมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสามนะ เราก็เปลี่ยนจากเศษหนึ่งส่วนสามให้กลายเป็นเศษสามส่วนเก้าซะ เพราะมันเท่ากันอยู่ เราก็เขียนเศษสองส่วนสามไว้เหมือนเดิม และเปลี่ยนจากเศษหนึ่งส่วนสามเป็นเศษสามส่วนเก้า เมื่อเศษหนึ่งส่วนสามกับเศษสามส่วนเก้ามันเท่ากัน เราก็จะได้ว่าเศษสองส่วนสามก็จะมากกว่าเศษสามส่วนเก้าด้วย เราก็เขียนตอบได้ดังนี้เลย เราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จะเห็นได้ว่าวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองได้คำตอบเป็นอย่างไรกันคะ ได้คำตอบเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเลือกทำวิธีไหนก็ได้ จะใช้วิธีแรกก็คือวิธีการ คูณจำนวนนับทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ได้ส่วนตามที่เราต้องการ หรือว่าวิธีที่สองก็คือนำจำนวนนับหนึ่งจำนวนมาหารเพื่อให้ได้ส่วนที่ต้องการ แต่วิธีที่สองนะคะ การที่หาจำนวนนับมาหาร นักเรียนต้องคำนึงว่าเราต้องนำจำนวนนับมาหาร ทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวด้วย อ่า งั้นเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ตัวที่สองเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบเศษสี่ส่วนแปดกับเศษสามส่วนสี่ เป็นอย่างไรคะ เศษส่วนสองจำนวนนี้มีส่วนเท่ากันไหมคะ มีส่วนไม่เท่ากัน ก็คือมีส่วนเป็นแปดและมีส่วนเป็นสี่ อ่า อันนี้ครูจะทำโดยใช้วิธีที่หนึ่งก็คือวิธีการคูณ เพราะฉะนั้นครูจะต้องยึด ให้ส่วนที่มากกว่าเป็นหลัก ก็คือส่วนแปด แล้วก็จะมีอีกจำนวนหนึ่งยังเป็นส่วนสี่อยู่ ครูต้องทำส่วนสี่ให้กลายเป็นส่วนแปด ซึ่งมีวิธีทำก็คือ ให้หาจำนวนนับหนึ่งจำนวนมาคูณกับสี่ เพื่อให้ได้คำตอบเท่ากับแปด ครูต้องนำจำนวนนับอะไรมาคูณกับสี่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ครูต้องนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน เพราะว่าสองคูณสี่มันได้เท่ากับแปด อ่า จะได้เป็นเศษสามคูณสองส่วนด้วยสี่คูณสอง สามคูณสองเท่ากับ หก และสี่คูณสองเท่ากับแปด ครูก็จะได้ว่าเศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษหกส่วนแปด อ่า จากนั้นครูก็จะได้แล้วว่าเป็นส่วนแปดเหมือนกันแล้ว จากนั้นครูสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้หรือยัง นำมาเปรียบเทียบได้แล้ว โดยการนำเศษสี่ส่วนแปดมาเปรียบเทียบกับเศษหกส่วนแปด เมื่อส่วนเท่ากันให้เราดูที่ตัวเศษ เศษอันนี้เป็นสี่และอันนี้เป็นหก สี่มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหกคะ สี่มีค่าน้อยกว่าหก เราจะได้ว่าเศษสี่ส่วนแปดมีค่าน้อยกว่าเศษหกส่วนแปดนั่นเอง ต่อไปเราก็เปลี่ยนให้ตามที่โจทย์ต้องการถาม โจทย์เขาถามว่าเศษสี่ส่วนแปด มีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าเศษสามส่วนสี่ เราก็เปลี่ยนจากเศษหกส่วนแปดให้กลายเป็นเศษสามส่วนสี่ซะ เพราะว่ามันมีค่าเท่ากัน เราก็ตั้งเศษสี่ส่วนแปดด้วยเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากเศษหกส่วนแปดเป็นเศษสามส่วนสี่ เนื่องจากเศษสามส่วนสี่มันเท่ากับเศษหกส่วนแปด เราก็จะได้ว่าเศษสี่ส่วนแปดก็จะน้อยกว่าเศษสามส่วนสี่ด้วยนั่นเอง เราก็เขียนตอบแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นอย่างไรคะ มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งละกัน ตัวอย่างที่สาม เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบเศษสามส่วนสี่กับเศษหกส่วนสิบสอง เป็นยังไงคะ ส่วนข้อนี้ก็ไม่เท่ากันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ส่วนเท่ากัน ครูจะใช้การคูณเหมือนเดิม เราก็จะต้องยึดส่วนที่มากกว่าก็คือส่วนสิบสอง เพราะฉะนั้นส่วนที่ยังไม่เท่ากับสิบสองก็คือส่วนสี่ เราก็จะต้องหาจำนวนนับมาคูณกับสี่ เพื่อให้ได้เท่ากับสิบสอง มาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำก็คือให้หาจำนวนนับหนึ่งจำนวนมาคูณกับสี่ แล้วได้เท่ากับสิบสอง จำนวนนับนั้นคือจำนวนอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ จำนวนนับก็คือสาม เราก็จะต้องนำสามมาคูณทั้งเศษและส่วน จะได้เศษสามคูณสามส่วนด้วยสี่คูณสาม สามคูณสามเท่ากับเก้า และสี่คูณสามเท่ากับสิบสอง เราก็จะได้ส่วนเท่ากับสิบสองเท่ากันแล้ว เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำไปเปรียบเทียบกันได้ โดยการนำเศษเก้าส่วนสิบสองมาเปรียบเทียบกับเศษหกส่วนสิบสอง ส่วนเท่ากันให้เราพิจารณาที่ตัวเศษ เก้าและหก เก้ามีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหกคะ มีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นเศษเก้าส่วนสิบสองก็จะมากกว่าเศษหกส่วนสิบสอง ต่อไปเราก็เปลี่ยนตามที่โจทย์ต้องการถาม โจทย์เขาอยากรู้ว่าเศษสามส่วนสี่มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเศษหกส่วนสิบสอง เราก็ทำการเปลี่ยนจากเศษเก้าส่วนสิบสองให้เป็นเศษสามส่วนสี่ซะ เพราะว่าเศษเก้าส่วนสิบสองกับเศษสามส่วนสี่มีค่าเท่ากัน เราก็เปลี่ยนจากเศษเก้าส่วนสิบสองเป็นเศษสามส่วนสี่ อ่า ก็เปลี่ยนได้แบบนี้ แล้วก็เขียนเศษหกส่วนสิบสองไว้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเศษเก้าส่วนสิบสองมันมากกว่าเศษหกส่วนสิบสอง เราก็จะได้ว่าเศษสามส่วนสี่ก็จะมีค่ามากกว่าเศษหกส่วนสิบสองเหมือนกัน เราก็เขียนตอบได้แบบนี้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย มันไม่ยากเลยนะคะนักเรียน ใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาเรามาสรุปบทเรียนที่เราเรียนกันในวันนี้ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน อาจทำได้โดยการทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราจึงเปรียบเทียบตัวเศษ ถ้าเศษส่วนใดมีตัวเศษมากกว่า เศษส่วนนั้นก็จะมากกว่า ต่อมาให้นักเรียนทำใบงานที่ครูแจกไปให้แล้วนะคะ เป็นใบงานเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน จะมีทั้งหมด หก ข้อ ให้นักเรียนแสดงวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนตามตัวอย่างที่ครูกำหนดให้เลย นักเรียนอาจจะใช้วิธีการคูณหรือการหารก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการหารนักเรียนต้องพิจารณานะคะ ว่าจำนวนนับที่นำมาหาร นักเรียนสามารถหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวหรือเปล่า ถ้าหารได้ลงตัวก็ใช้ได้ ถ้าหารไม่ลงตัวก็ใช้ไม่ได้ให้นักเรียนไปใช้การคูณนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีปัญหา หรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามครูทั้งในไลน์กลุ่มและไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ ครูเอิญขอจบการสอนไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ นักเรียน ตั้งใจทำใบงานนะคะ สู้ๆค่ะ